โจโจโจสวัสดีครับช่องวิเตอร์วิเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกนะครับดราม่าอีกแล้วนะครับ วันนี้สำหรับยูทูบเบอร์ดังโลกออนไลน์ยูทูบเบอร์สายเกรียนอย่างแจ็คแปปโฮนะครับ เจอเผยแพร่คลิปที่ขึ้นไปเหยียบบนโต๊ะในร้านโอมากาเสะ ร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่งนะครับ จนกลายเป็นกระแสโซเชียลโจมตีครับ ถึงความไม่เหมาะสม ความมุทะลุ ความบ้าบิ่นที่เลยเถิด ไปถึงขั้นเหยียบไปบนโต๊ะอาหารนะครับ หลายฝ่ายนะครับ มองว่าการกระทำของแจ็คแปปโฮในเรื่องของคลิปนี้เนี่ยมันเกินไปครับ เพราะร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยสุดท้ายแล้วก็เป็นสถานที่ที่คนเนี่ยเข้าไปนั่งรับประทานอาหารนะครับ การขึ้นไปเหยียบโต๊ะหรือเหยียบไปบน พื้นที่ที่ใช้เสิร์ฟอาหารเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยโกรธแค้นเคืองโกรธโชดชั้นใหญ่ แจ็คแปปโฮเนี่ย ก็เหมือนกับว่าโดนกระแสโซเชียลเนี่ยลุมถล่มครับถล่มยับครับคลิปอื่นเนี่ยอาจจะสนุกสนาน ปีนเสาไฟฟ้า ตีลังกา5ตลบ หรือว่าแกล้งคนนู้นคนนี้ได้ แบบเกรียนสุดโต่งครับ แต่ไม่ใช่กับคลิปนี้ครับ ล่าสุดครับ แจ็คแปปโฮได้ออกมาชี้แจงถึงคลิปนี้แล้วนะฮะ เขาเนี่ยมีท่าทีที่ดุเดือดครับ โกรธโกรธมาก โกรธจนหน้าเป็นอย่างนี้เลยครับ แหม เขาก็ได้อธิบายนะครับ ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย มันเป็น วันที่เขาไปร่วมงานเปิดตัวเพลงใหม่ของหมอสุนินนะครับ หมอฟันชื่อดัง ซึ่งในงานนั้นเนี่ยก็มียูทูบเบอร์ได้รับเชิญไปหลายคนนะครับ เป็นงานที่จัดที่ร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่งย่านพัฒนาการ ซึ่งเป็นการเหมาร้านครับ และคลิปดังกล่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้ขึ้นไปบนโต๊ะจริง แต่มันเกิดจากการเนี่ยที่มีเหล่าบรรดายูทูบเบอร์เชียร์ให้เขาทำนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า เขาไม่ได้ขึ้นคนเดียวนะครับ เขาขึ้นหลายคนนะครับ คนละ 2,500 ครับ ถ้า sideline เนี่ย 5,000 ครับ บ้าเลยครับ เขาขึ้นไปบนโต๊ะ โอมากาเสะจริง และหลายๆคนยูทูบเบอร์ที่ไปร่วมงานของหมอสุนินเนี่ยก็ขึ้น หมอสุนินเองก็ขึ้นครับ เขาตั้งข้อสังเกตครับว่าคนที่ถ่ายคลิปในงานเนี่ย มีเจตนาอะไรครับ ในการเอาคลิปไปเผยแพร่ แล้วก็ไปลง รวมหนึ่งคนที่เผยแพร่ตามเพจต่างๆเนี่ย ทำไมไม่ลงคลิปเต็มครับที่มีคนอื่นขึ้นเหมือนเขาครับไม่ใช่เขาขึ้นคนเดียวครับงานนี้เนี่ยทั้งแจ็คแปปโฮแล้วก็ตัวแฟนแจ็คแปปโฮเองเนี่ยโกรธมากนะครับถึงขั้นทักแชทไปหาแฟนเพจแห่งหนึ่งนะครับที่นำคลิปไปเผยแพร่แล้วก็บอกว่าเจตนาของคุณคืออะไรการที่คุณเอามาลงเนี่ยนะเพจก็อ้างว่า ลูกเพจก็ส่งมากูไม่ได้ถ่ายเองซะหน่อย ก็กลายเป็นเรื่องที่เป็นดราม่าวันนี้กันนะครับสรุปครับก็คือแจ็คแปปโฮเขาขึ้นไปบนโต๊ะในร้านโอมากาเสะจริงนะครับแต่เขาก็บอกว่ายูทูบเบอร์คนอื่นก็ขึ้นเหมือนกันครับแล้วเขาก็ถูกเชียร์ให้ขึ้นไปนะครับถูกเชียร์แขกครับพวกกัปตันพวกมาม่าซังเงี้ย เชียร์ให้ขึ้นครับเขาก็เลยทนไม่ไหวครับเพราะเด็กมันสวยจะบ้าเลยครับเขาก็บอกว่าทุกคนก็ขึ้นไปสนุกกันขึ้นไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขาเองเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าถูกตัดคลิปมาให้โซเชียลถล่มคนเดียวก็ด่าทอว่าไร้มารยาททั้งที่ทุกคนก็ขึ้นครับก็ต้องด่าทุกคนดีครับมาด่าผมคนเดียวได้ยังไงประมาณนั้นนะครับเรื่องราวก็เลยออกมาแบบนี้ความเป็นธรรมทั้งหมดก็ต้องให้ไปที่แจ็คแปปโฮด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องที่ความไม่เหมาะสมมันก็ไม่เหมาะสมจริงครับมันเป็นร้านอาหารที่เป็นสาธารณะนะครับแม้วันนั้นเนี่ยจะเหมาร้านแต่ภาพที่ออกมาเนี่ยจะเกิดผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้บริโภคนะครับลองคิดดูนะครับโต๊ะที่เรานั่งกินข้าวเนี่ยมีคนเนี่ยขึ้นไปเหยียบไปเหยียบไปเหยียบอีกวันหนึ่งก็บอกว่าเช็ดแล้ว เราก็ เหยียบขี้มาเพราะว่ามานั่งกินต่อเนี่ยมันก็คงรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนวันนี้เลยนะฮะใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ใครคิดเห็นยังไงกับแจ็คแปปโฮเรื่องที่เขาพูดว่ามีคนขึ้นไปเหยียบเยอะแยะมาว่าผมคนเดียวรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ